พร้อมแล้ว พร้อมจะเรียนหรือยัง โอเคอะล็อกต๊อกแต๊ก มาอ่านหนังสือ หนังสือกอไก่ สนุกดี นิสระอะไร แบบสั้นๆนิสระอะไร สระเอมีเออ อะเอาใหม่สระเอมีเออ สระเอเป็นสระเสียง อ่าถูกต้องทำไมเก่งเอาใหม่สระเอเป็นสระเสียง วางไว้ข้างหน้าหลังหลังพยัญชนะอีกหนึ่งรอบเอาแบบเก่งๆนะสระเอเป็นสระเสียง วางไว้ พยัญชนะโอเคทีนี้ถ้าสระเอ มันออกมาเลยเหลือตัวนี้ตัวเดียวเป็นสระอะไรคะ สระเอตอนแรกเป็น A ก่อน A บอกฉันมาแล้วนะ A สักพักพออ่างโผล่มาแหวกฉันก็มาสระอะไรคะสระเอ สระเอเอไม่เอเออเออเออไม่เออเออเออสระเออสักพักสระอาบอกว่าฉันไปด้วยสิ มาด้วยกลายเป็นสระเออกลายเป็นสระเออทำไมห้องนี้เก่งเห็นไหมคุณครูสอนทีเดียวจำได้เอาใหม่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 ถอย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 อ่ะ ตัวนี้ตัวอะไรมาตัวเดียว อีกครั้งสระ สระ เอไม่เอ เอ เอไม่เอ สักพักออ่างมาเป็นสระ สระเออเออไม่เออ เออไม่เออ สักพักสระอะมากลายเป็นสระ กลายเป็นสระ เออไม่เออ เออไม่เออ เอาละเอาใหม่ เอไม่เอ เอไม่เอ เออไม่เออ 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 อ่ะทีนี้ว่าเองว่าสระอะไรอันนี้สระอะไรคะ เอ เออ เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอ เออ เออถอยหลังเออ เออเอไปหน้าแล้วไงเอ เออ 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 เออ่าแบบนี้เลี้ยวเป็นอ่ะทีนี้ขับเองนะขับเองนะอ่ะหนึ่งสองสามเอ เออ เออ เออเอโอเคคุณครูให้กุญแจคนละดอกอ่ะรับกุญแจรับไปดิแล้วขับรถเองนะอ่ะหนึ่งสองสาม เอาไงหลังตรงเกียร์หนึ่งสระ เกียร์สองสระ เกียร์สามสระ อันฟารินสุดยอดฝั่งนี้ก็สุดยอดดูใหม่ดูใหม่คุณดูใหม่เกียร์หนึ่งสระ เกียร์สองสระ เกียร์สามสระ นี่ถอยหลังเกียร์สามสระ เออเกียร์สองสระเออเกียร์หนึ่งสระ ใครจำแล้วยกมือสองมือ สะบัดด้วยสะบัดจำแล้วจำแล้วแล้วก็เอาเข้ามาในหัวแล้วก็ท่องแบบนี้ทำตามคุณครูเออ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 จำได้แล้วนะสระอมี เอ อาร์ อะแต่สระเออมี เอ อ อะวันอาทิตย์สระอมี
เอ อาร์
เอ อาร์ อะและสระเออล่ะคะ เอ
อาร์
อู้เก่งมากเปลี่ยนแค่ตรง R กับ อ ใช่ไหมคะอ้าวถามทางฝั่งนี้อาสลามสระอมี
เอ อาร์
สุดยอดและสระเออล่ะ
เอ อาร์
เอ้ยครูลุ้นได้ได้ได้เอาเป็นเส้นแบบนี้เป็นเส้นขีดทีนี้คุณครูเอาอะไรเข้ามาคะเป็นกอไก่ใครอ่านได้ กอเออกอเออกอเออนะ เก่งมากเอาไปหนึ่งร้อยคะแนน อีกหนึ่งร้อยเป็นสองร้อย สามร้อยแล้วดูซิได้หมื่นไหมวันนี้ สี่ร้อย เออเออห้าร้อย ขอเออเออหกร้อย ขอเออเถอะเจ็ดร้อย ขอเออเถอะแปดร้อยแล้วแปดอันนี้อะไร ขอเออเถอะเก้าร้อย ทีนี้อ้าวถูกอะไรนะคะคอ ไม่ใช่ขอ คอเออ อีกหนึ่งครั้ง หนึ่งพันคะแนนเขียนก่อนหนึ่งพันคะแนนอ่ะวันนี้ปหนึ่งทำได้หนึ่งพันคะแนนเพราะว่ารวมพลังกัน โอ้ใครไม่รวมพลังห้ามมาเอาหนึ่งพันนี้นะเออเอาไป เออเยอะ เออเลอะ เออเนอะ อะไรคะ หมดแล้วดออัมดำ อ่ะว่าตามครูดออัมดำ สออีสี ดออัมดำ สีดำ สระเออหายไปไหนอะคะ ฮะสระเออหายแล้วหมดจบที่นอเออสระเมื่อกี้ คุณครูลืมแล้วสระเออมันมีอะไรนะ เออะไรนะคะ เออ เอออะนะเดี๋ยวเดี๋ยวครูดูก่อนใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า เอ เอ อ อะแบบนี้เหรอคะ ถูกต้องค่ะโอ้โหอ่านว่าอะไรนะอ่านว่าอะไรนะ เออะคือสระ เดี๋ยวเราไปเขียนสระ เราไปเขียนสระ ไปเขียนสระโอ้ เอ้ยสระอะไรแล้วนะ สระเออคุณครูลืมทุกทีเลยทำไมคุณครูลืมทุกทีต้องให้ต้องให้ปหนึ่งสอนแล้วแหละนี้คัดสวยๆนะคะ ค่ะหนูจะตั้งใจ เรียนหนูจะตั้งใจเรียนวันอังคาร อ่าคุณครูก็คัดด้วยออ่างไม้ไม้อากาศงองูออ่างงออังวันนี้คุณครูเขียนวันที่พร้อมปหนึ่งเลยวัน แถวเข้าแถวอ้าวสะกดเลยครับ
กอเอเก
ครับ
จอเอเจ
อืม
ตอเอเต
อืม ต่อไป
อเอเททอเอเทตอเอเซพอเอเเฟ
คอ อ่า
ยอเอเยอะ ตอเอเลอะ
อืม
นอเอเดอะมอเอมะทอเอเท
เก่งมากอ้าวมาผม ใครต่อ ใครต่อ อ่ะผม อ้าว อืม
จอเอเจ
ครับ
ตอเอเต
อืม
อเอเท
อืม
อเอเท
อืม
ยอเอเยอะ นอเอเลอะ
อืม
นอเอเยอะ มอเอเมะ
อ้าว ได้เอาผมว่าไง เอาให้เพื่อนให้บรรทัดเอาบรรทัดให้เพื่อนครับอ้าว อืม
จอเอตอเอยอเอถอเอ
ถอชัดๆถอ สอ สออึครับ คอ คออึ
เยอะ เยอะ โอเอเอเงอะมอเอ
ทออึอ่า ครับอ้าวเข้าบ้านผม มา ถือครับ ชี้
ตอเอเต